สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ นี่ค่ะเป็นรูปหมวกมาแนะนำค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ วันนี้แม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ แปดสิบเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เรียงริบบิ้นสี่เส้นให้เสมอกันนะคะ นี่ค่ะ เหลือเส้นริบบิ้นไว้ประมาณสามเซนติเมตรนะคะ สามเซนติเมตรนะคะ หลังจากนั้นพับลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นที่อยู่เป็น เส้นยาวอยู่ด้านบนเสมอนะคะ ค่ะ เส้นยาวให้อยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่ยาวกว่าจะอยู่ด้านบนนะคะ เนี่ยค่ะ เส้นที่สองค่ะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามค่ะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สองลงไปค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ จับมาแล้วสอดมาจากทางซ้าย สอดตรงกลาง นะคะ ผ่านเส้นที่หนึ่งมา เสร็จแล้วดึงให้กว้างๆค่ะ กางออกนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่สามค่ะ ใส่ลงไป เรียบร้อยค่ะ วันนี้เราใช้สี่สีนะคะ เราจะทำฐานแปดนะคะ เรามีสี่ สี่เส้นนะคะ สี่มุม มีสองเส้นนะคะ เอาเส้นด้านบนพาดเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ สองเส้นนะคะ เส้นด้านบนพาดเฉียงลงมาด้านล่างค่ะ สองเส้นนะคะ พาดเฉียงลงมานะคะ ด้านล่างค่ะ สองเส้นนะคะ พาดเฉียงขึ้นด้านบน สอดเข้าไปตรงกลางนะคะ ของเส้นที่หนึ่งก่อนค่ะ เพื่อทำการล็อกฐานแปดค่ะ เรียบร้อยค่ะ วางลงไปนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เป็นฐานค่ะ เส้นที่หนึ่ง ต่อมาเส้นที่สองนะคะ มาคล้องเส้นที่หนึ่งลงไปค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่สามค่ะ มาคล้องเส้นที่สองลงไป เส้นต่อมาเส้นที่สี่ค่ะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สามลงไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ วางเส้นล่างสุดนะคะ ลงไปค่ะ แล้วก็หยิบเส้นด้านล่างขึ้นมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างขึ้นมานะคะ วางเส้นล่างสุดลงไปนะคะ หยิบเส้นล่างขึ้นมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ หยิบเส้นล่างนะคะขึ้นมาค่ะ วางเส้นล่างสุดลงไปค่ะ ระหว่างเส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ เส้นนี้กับเส้นนี้นะคะ เส้นต่อมาทะลุออกช่องที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมานะคะ ทะลุออกช่องที่หนึ่ง ทะลุออกช่องที่สองค่ะ เส้นต่อมานะคะ ทะลุออกช่องหนึ่ง ทะลุออกช่องสอง ทะลุออกช่องที่สาม ก็คือเส้นสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นฐานเดียวกับส้มนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องดึงให้กระชับมากนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านค่ะ ดึงให้กระชับก่อนนะคะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ แม่เหมียวนะคะ เริ่มจากเส้นสีขาวค่ะ สอดตามลายเส้นไปค่ะ นี่ค่ะ สอดเส้นของตัวเองนะคะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวจะเริ่มจากเส้นสีแดงนะคะ เส้นสีแดงนี้นะคะ เริ่มสองเส้นนะคะ สีแดงกับสีขาว เริ่มที่สีแดงนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ นำปลายริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นที่เราทำก็คือเส้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เส้น ที่เราทำก็คือเส้นนี้ เราสอดเข้าไปเลยค่ะ สอดเส้นที่เราทำนะคะ สอดเข้าไป ปลายริบบิ้นนะคะ ทะลุออกหน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สามค่ะ ดึงออกมาค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เส้นต่อมาสองเส้นที่เราเริ่มก็คือเส้นสีขาวกับเส้นสีเหลืองค่ะ เราจับเส้นสีขาวนะคะ พับกลับเข้าหาตัวเรา จับปลายริบบิ้นนะคะ พับขึ้นไปด้านบน สอดลงไปที่ฐานค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ตรงกลีบดอกที่เราทำค่ะ เส้นที่เราทำก็คือเส้นนี้นะคะ สอดแล้วจะไปทะลุออกหน้าเส้นที่หนึ่ง หน้าเส้นที่สอง หน้าเส้นที่สามค่ะ ยังไม่ต้องดึงดึงแน่นมากนะคะ เดี๋ยวจะดึงตกแต่งทีเดียวนะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราทำก็คือเส้นสีเหลืองกับสีบานเย็นค่ะ จับริบบิ้น นะคะ ชี้เข้าหาตัวเรา จับปลายริบบิ้น ชี้ขึ้นไปด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นออกมาแล้วเราก็ดึงออกมานะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำก็คือสีบานเย็นกับสีขาว จับริบบิ้นชี้เข้าหาตัวเราค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบน สอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นสีขาวกับสีแดงนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเรา จับปลายริบบิ้นพับขึ้นไปด้านบน สอดลงไปที่ฐานนะคะ ทำให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ เส้นสุดท้ายเนี่ยเราต้องสอดเข้าไปใน ในห่วงของเส้นแรกก่อนนะคะ จับชี้เข้าหาตัวเรา จับปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดเข้าไปในฐานของห่วงแรก แล้วก็สอดลงไปเลยค่ะ อ๋อ อันนี้ยังไม่ใช่เส้นสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองเส้นสุดท้าย จับริบบิ้นขึ้นมา ชี้ขึ้นด้านบน สอดลงไปค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ชี้เข้าหาตัวเรา จับปลายริบบิ้น ชี้ขึ้นมาด้านบน สอดเข้าไปนะคะ ในเส้นที่หนึ่งค่ะ ที่เราทำนะคะก่อน แล้วก็สอดไปเลยค่ะ เหลือสองเส้นสุดท้ายนะคะ จับริบบิ้นนะคะ ชี้ลงมานะคะ หาตัวเราจับปลายริบบิ้นชี้ขึ้นไปด้านบน สอดลงไปที่ฐานนะคะ เส้นสุดท้ายจับริบบิ้นชี้ขึ้นมาหาตัวเรานะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบน สอดลงไปนะคะ เราต้องเข้าไปในกลีบดอกที่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็สอดเก็บตามลายเส้นเลยค่ะ สวยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะเนี่ยได้ลักษณะแบบนี้แล้วเราพลิกกลับด้านมาดึงทีเดียวค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ สีขาว สีม่วง สีเหลือง สีขาว สีแดง สีเหลือง นี่ค่ะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พอดึงออกมาแล้ว ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้ก็สอดเก็บตามลายเส้นนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากสีขาวค่ะ สอดเข้าไป นี่เลย นี่ค่ะ สอดให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เราก็ดึงอีกทีนึงนะคะ ให้กระชับไล่ดึงทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราตัดปลายริบบิ้นทิ้งเลยค่ะ ตัดให้ชิดสนิทเลยนะคะ นี่ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ